การที่เรามาถึงที่นี่สำหรับใครที่มองหาเสื้อผ้าผู้ชายถ้าเป็นสไตล์โอป้าหรือว่าสไตล์แรปเปอร์นะคะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้เฉพาะกลุ่มจริง ๆนะคะ แต่ว่ากระซิบบอกนิดนึงว่าถึงจะเป็นสไตล์เกาหลีแต่ว่าเป็นราคาจีนนะคะ อย่างชุดเซตอันนี้ชุดเซตอันนี้นะคะ จะเป็นกุชชี่เนาะอันนี้คือถ้าเกิดแบบลูกค้ามาเนี่ยเขาจะไม่พูดเลย เพราะว่ามันเป็นแบบเป็นแบรนด์ถามว่าสามารถทำเป็นแบรนด์เราได้ไหมอันนี้ทำได้นะคะ ก็คือว่าอันเนี้ยเขาจะอันเนี้ยอันนี้ก็เช่นอันนี้คืออันนี้เขาก็ขายดีค่ะ เป็นสไตล์นี้แล้วก็match กับรองเท้าผ้าใบคือขั้นต่ำถ้าเราต้องการสั่งทำต่อสีก็คือ สองร้อย ตัวนะคะ แล้วก็เขาก็สามารถแปะแบรนด์ให้เราได้สำหรับคนที่อยากมีแบรนด์นะคะค่ะ อันนี้คือเป็นงานสกรีนนะคะ แล้วก็อันนี้คือมีหลายพันตัวค่ะ เห็นไหมคะ งานสกรีนเขาดี นะคะ แต่ว่าต้องมีจำนวน คือไซบอกอย่างนี้ค่ะว่าสำหรับคนที่อยากขายเสื้อผ้าผู้ชายสไตล์เกาหลีแต่ราคาจีนนะคะ ต้องแอบมีจำนวนนิดนึง เพราะว่าที่เนี่ยเนี่ยเขาเน้นจำนวนนะคะที่แล้วนะคะ ก็คือถ้าเกิดเจอของถูกใจต้องรีบซื้อเลยค่ะ เพราะถ้าเดินกลับมาแล้วเนี่ยจะไม่มีอีกแล้วนะคะ